งานซากหนึ่งตัวที่น่าสนใจก็คือว่า มันเป็นงานของคาไซ เปิดออกมาแล้วก็สวยครับที่ใครๆก็รู้จัก ตัวนี้ดูแล้วแรงอัดดีมากดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ ไม่ได้โม้เลยแหละ ยกทั้งหัวทั้งตัวทั้งหาง ยังไม่อยากจะรูดเลยแล้วที่เขาด่ามาเนี่ยสันนิษฐานว่าบูทยางเนี่ยมันคงจะไม่ค่อยดีเนี่ยบูทยางมันหายไป เนี่ยบูทตัวเนี้ยเตรียมเอาไว้แล้ว มันก็อาจจะมีการขยับตัวได้เขาก็เลยดามตามมีตามเกิดวิถีบ้านๆเปลี่ยนบูทยางเสร็จแล้วบังเอิญผมเห็นว่าลูกปืนมันไม่ค่อยดีก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนไปด้วยมันไม่กุกไม่กักไม่งึกไม่งัก 6202เก่าญี่ปุ่นใส่ไปเลย แฮนด์ก็เป็นเหล็กอันนี้ปัดขัดก็น่าจะสวยเร่งก็จะเป็นแบบเร่งค้าง เกียร์ยังหมุนดีอยู่นะ ใช้ได้เลยแหละเกียร์คาไซ ถอดออกมาแล้วก็อัดจระบีนิ่มเลยนะเพราะมันสมชื่อนะนุ่มนิ่มเลยนะครับบอกยังไม่ใช้เลยนะเจาะให้ดูเห็น รับเขาเลยนะดูเฟือง จระบีเก่า สุดยอดไปกันต่อเลยครับผมเริ่มจากหัวเกียร์ก่อนผมเคยจัดการหัวหางยังโอเคอยู่นะ เป็นตัวแรกๆที่ผมหัดปั้นนะใน260นะอะไรหาง่าย ความสะอาดต้องว่าจี๊ดจ๊าดเลยแหละตัวเนี้ย ตัวนี้มีตำหนิ พลาสติกเขาดีนะแต่ตัวนี้ไม่รู้ทำไมถึงหักแฮนด์ประกาศผมไม่รู้นะว่าคาไซตัวนี้ปกติมันเป็นแฮนด์แบบไหนถังน้ำมัน ไม่แตกนะดูแล้วเนี่ย ส้นยังอยู่ส้นยาง ลูกยาง สายแข็งประเมินแล้วตัวนี้ปั้นได้แน่นอน 100% ไส้กรองยังมีอยู่เลยแสดงว่าดูแลเรื่องน้ำมันสารหล่อลื่นดีมากลูกเร่งยังแบบมีสารเคลือบติดอยู่เลย เดี๋ยวลองดูถ้าไม่มีใครเอาก็จะปั้นไว้ขำๆอ่ะเก็บไว้เป็นข้อมูล
โอเคค่ะเอาที่ แก้วจะไปจ้า
เราจะเป็นช่างโอ้โห